ก็ก่อนจะไปรับชมคลิปผมนะครับก็ฝากกดติดตามให้กับช่อง 002X Gamer นะครับกดติดตามและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งนะวิดีโอภายในช่องนี้นะครับก็ทำเกี่ยวกับ GTA นะครับเนี่ยมีรีวิวนะครับแล้วก็แจก mod ต่างๆนะครับมีสคริปต์ด้วยนะก็มีคลิปประมาณนี้นะครับยังไม่เยอะนะครับสำหรับช่องนี้ก็จะ400 sub แล้วนะครับยังไงก็ฝากมากดติดตามให้กับช่อง 002X Gamer ด้วยนะครับนะ ก็โอเคเดี๋ยวไปดูคลิปผมกันได้เลยเอาละครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Fzx Gamer อีกแล้วนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็อยู่ในเกม GTA San Online บนมือถือและบนคอมนะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์ Magnum RP นั่นเองนะครับถูกหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> น่าจะใช่นะครับผมเซิร์ฟนี้ก็เดี๋ยวผมจะมารีวิวคร่าวๆนะครับผมวันนี้ผมก็มา ในเวลาค่อนข้างจะดึกนิดนึงนะครับไม่ค่อนข้างดึกนะครับดึกเลยแหละ <laughs> เที่ยงคืน 18 นาทีนะครับ เรียนออนไลน์แบบงานเยอะมากนะครับก็เลย อัดคลิปดึกหน่อยนะครับวันนี้ก็อาจจะมีมึนๆบ้างนะครับยังไงก็ถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยละกันนะครับก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวให้ดูกันนะครับแบบคร่าวๆในเซิร์ฟเวอร์ Magnum นะครับสำหรับใครอยากจะเข้าไปเล่นนะครับก็ลิงก์นะครับผมใต้คลิปเลยนะครับลิงก์แล้วก็รายละเอียดแบบกลุ่มหรือว่าเพจอะไรต่างๆของเซิร์ฟเวอร์นะครับช่องทางการติดต่อข่าวสารอะไรต่างๆนะครับติดต่อได้ใต้คลิปเลยนะครับก็อย่างแรกนะครับเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์นะครับเราก็จะได้ของนะครับซึ่งอันนี้ผมเคยเข้ามาแล้วครั้งหนึ่งนะครับมันก็เลยไม่บอกนะจริงๆมันจะบอกมุมซ้ายบนนะครับ แต่ผมจะกดกระเป๋าให้ดูนะครับกดปุ่ม Y นะครับนี่ Inventory นะครับเป็นกระเป๋าของเรานั่นเองนะครับเป็นรูปตัวละครแล้วก็ เงิน นะครับเงินเขียวเงินแดงอะไรอย่างนี้นะครับโอเค item นะครับก็สิ่งที่เขาให้นะครับตอนเริ่มเกมก็คือเงิน 5,000 บาทนะครับแล้วก็ น้ำเปล่าพิซซ่าอะไรต่างๆนะครับผมแต่กาชาปองนี่ไม่ใช่นะครับอันนี้แอดมินให้ผมนะครับให้ผมมาลองเปิดดูนะครับเดี๋ยวจะมาเปิดให้ดูตอนท้ายคลิปแล้วกันนะครับท้ายคลิปเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับอย่างแรกนะครับผม แนวทางการเล่นนะครับเซิร์ฟเวอร์มันเป็นเซิร์ฟเวอร์แนว FiveM นะครับเนี่ยมันสามารถทับ GPS ได้นะครับ GPS เหมือนทุกเซิร์ฟเลยปึ๊บ จะมีสถานที่ทั่วไปนะครับที่ผมจะแนะนำก่อนเนาะนี่เห็นไหมสถานที่ทั่วไปก็มีเยอะมากนะครับมี Rebel ด้วยนะที่แบบเอาไว้ต่อยกันอะไรอย่างงี้นะครับหรือว่าใครจะไม่ทับ GPS ก็คือกดปุ่ม Y แล้วก็ไปที่นี่ครับ GPS เลยนะครับปึ๊บ ไปดูงานถูกกฎหมายก่อนเลยนะครับงานถูกกฎหมายก็มีประมาณ10 กว่างานนะครับผม งานเยอะมากนะครับแล้วก็มีงานผิดกฎหมายด้วยนะครับผิดกฎหมายก็นะครับงานผิดกฎหมายซึ่ง มันจะไม่มีใน GPS นะครับสามารถไปดูได้ใน Discord นะครับแอดมินแจ้งมาแล้วว่า Discord ใต้คลิปเลยนะครับของเซิร์ฟนะเป็น Discord ของเซิร์ฟเวอร์ Magnum นะครับก็คือใครอยากจะเข้ามา ใน Discord นะครับก็จะมีแบบจุดใบ้นะครับบอกว่ามันอยู่ที่ไหนอะไรยังไงนะครับท่านผู้ชมก็ลองดูนะครับ มันมีอะไรเนี่ย Help ด้วยครับ Help ก็คือช่วยเหลือนะไปลองดูว่าจะมีช่วยเหลืออะไรบ้างครับทับ Help ดูนะครับนี่ด้านบนเห็นไหมครับ บนซ้ายมือนะครับก็เนี่ย จะมีแบบคำสั่งทั่วไปนะครับ อันนี้ก็จะไม่รีวิวอะไรมากนะครับสำหรับอันนี้ก็ท่านผู้ชมอ่านดูกันเอาเองนะครับก็คือ ใช้คำสั่งกันเนาะโอเค เดี๋ยวเราจะไปทำคลิปกันเลยดีกว่านะครับท่านผู้ชมตรงนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อซื้อของได้นะครับนี่เป็นร้านค้าเหรอไหนดูสิ บายนะครับนี่ซื้อน้ำซื้ออะไรได้นะครับมีถังน้ำมันด้วยกล่องซ่อมรถนะ โอเค สำหรับ จุดที่มันแสดงนะด้านล่างขวามือเห็นไหมครับจะมีแบบเป็นน้ำอาหารแล้วก็เลือดนะครับอ๋อเป็นรถนะครับ จักรยานฟรีนะนี่มีแสงนีออนด้วยยัดเก้โคตรเฟี้ยวไป เราไปกันเลยแล้วกันนะครับท่านผู้ชม ไปเดี๋ยวเราก็ไปทำงานให้ดูสักงานแล้วกันนะครับนะรีวิวคร่าวๆนะครับคลิปนี้ เป็นงานถูกกฎหมายนะครับอ่ะ แอดมินว่าอันนี้เป็นอาชีพใหม่เลยนะครับเก็บผักนะก็สถานที่ก็จะอยู่ตรงไหนเอ่ยเดี๋ยวเราดูซิ อยู่ประมาณตรงนี้นะครับก็ไกลอยู่เนาะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราจะไปกันเลยแล้วกันนะครับไป คือผมไม่มั่นใจว่าไอ้กาชาปองเนี่ยมันมีแบบสุ่มได้รถหรือเปล่าเฮ้ยผมก็อยากรู้นะท่านผู้ชม <laughs> นะอดใจไม่ไหวขอสุ่มก่อนได้ไหมอ่ะนะครับก่อนที่จะไปทำงานนะผมขออนุญาตสุ่มก่อนนะดูว่าได้อะไรบ้างนะเผื่อได้รถนะครับจะได้แบบไปเร็วๆหน่อยนะ ปุ่ม Y นะครับแล้วก็เฮ้ยโหมีคนเข้ามาด้วยเหรอ ท่าน <laughs> ผู้ชมแอดมินหรือเปล่า เข้ามาโคตรดึกเลย โอเค item นะครับกาชาปองเนี่ยขอลองเปิดเลยแล้วกันนะมีสามารถให้เพื่อนได้ทิ้งได้นะเราก็กดใช้ไปเลย เดี๋ยวนะโอเคก็คือมันต้องทับเปิดกาชานะครับท่านผู้ชม <laughs> นี่ถ้าแอดไม่มานี่ผมงง โอเคก็คือทับเปิดกาชานะครับอ่ะ เปิดกาชานะครับปึ๊บ เฮ้ยเอาว่ะท่านผู้ชมมีกุญแจอยู่10อันนะนี่จะเป็นกาชาแบบนี้เลยเหมือนใน GTA V เลยดูนะ Open ไปเลยนะครับ ดีเอาเรื่องว่ะ ผมดูนะผมจะได้อะไรนะครับผมปึ๊บได้เงินหรือเปล่า ปึ๊บ เฮ้ย นานว่ะ <laughs> ปึ๊บโอเคได้เงินเขียวนะครับแหมเอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่องเอาใหม่เอาใหม่ท่านผู้ชม เปิด เรัวๆนะครับผมนะไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับอยากได้รถอ่ะ <laughs> ขอรถได้ไหม ลองดูนะครับว่า10ครั้งที่ผมเปิดไปนี่จะได้อะไรบ้างนะ เฮ้ยท่านผู้ชมได้รถแล้วนี่ฟรีเวย์นะครับ chopper ใช่ปะเฮ้ย เอาว่ะท่านผู้ชมเราได้รถแล้วโอเคครับผมรอบสุดท้ายแล้วนะครับจะดูว่าได้อะไรนะครับสุดท้ายครั้งที่10นะครับผม หยุดได้แล้ว ปึ๊บ โอเคครับได้เงินอีกแล้วนะครับผมก็ได้รถมาคันหนึ่งแล้วก็เงิน ได้มาประมาณ 5-6 พันนะแล้วก็เงินแดงเงินอะไรด้วยนะครับเงินแดงนี่โอ้โหดูด้านล่างซ้ายมือนะครับเห็นไหม 6,000 กว่าเลยนะฮะ ครับเดี๋ยวผมให้แอดมินพาไปที่กาลาดก่อนได้ไหมอ่ะผมอยากไปกาลาดเอ้ยผมจะไปเบิกรถอะเมื่อกี้ได้รถมาคันหนึ่งสุ่มกาชาดวงดีเกิน โอเคครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปกับแอดมินเลยแล้วกันนะนี่ ไปครับก็สามารถดูได้ GPS เลยนะครับสำหรับกาลาดเนาะ GPS ได้ดูก่อนนะครับสถานที่ทั่วไปแล้วก็กาลาดก็คือจุดซื้อรถนะครับผมนี่สถานที่ซื้อรถส่วนตัวนะครับคือมันเป็นกาลาดนะครับแล้วก็เป็นที่ซื้อรถด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าเป็นยังไงเนาะ โอเคครับผมมาแล้ว เราก็มาถึงกันแล้วนะครับ ตรงนี้ก็คือสถานที่ ไหนมินพาไปหน่อยครับ <laughs> ตรงไหน ก็คือในเซิร์ฟก็เป็นเซิร์ฟแนว RP นะครับผมนะ จะเป็น RP ซะส่วนใหญ่เลยนะครับสำหรับการเล่นการอะไรต่างๆเนาะ ก็จะมีเรื่องกฎอะไรอย่างนี้นะฮะ อ่ะก็นี่ครับเห็นไหมครับ ตรงนี้ก็คือ จุดเรียกรถนั่นเองนะครับ กดไว้แล้วกดตรงคา ปึ๊บ ก็คือรถมันจะรออยู่ตรงนี้นะครับผมคือถ้าเราเรียกสมมติเราอยู่ที่จุดเกิดนะครับ เรากดเรียกปุ๊บเนี่ยรถมันก็จะรออยู่ตรงนี้นะครับในตรงไหนครับ <laughs> เรียกแล้ว อ๋อนี่ไง นี่นะครับรถได้ chopper มันคันนึงนี่เป็นไงเปิดกาชาคนมันดวงดีนะครับ <laughs> โอเค นี่ขึ้นแล้วครับขี่ได้แน่นอน 100% นะครับ โอเคแล้วก็กด N สตาร์ทรถนะ โอเคป่ะเดี๋ยวพาแอดมินไปเลย หรือว่าใครจะมาซื้อรถซื้ออะไรก็มาซื้อได้นะครับ ก็คือ GPS ก็จะบอกหมดแล้วนะฮะป่ะเดี๋ยวเราไปทำงานเก็บผักกันเลย โอเคผมมาถึงกันแล้วนะฮะ ไปแอดมินนำไปเลยครับ นี่ให้แอดมินพารีวิวเลยวันนี้นะครับ อ่ะอันนี้คืองานเก็บผักนะครับผมก็ผักก็จะเป็น เป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะครับผม <laughs> นะฮะมานะครับแอดมินพามาแล้วนี่กด N เพื่อเก็บผักได้เลยนะฮะอันนี้ไม่ต้องสมัครงานอะไรเลยใช่ไหมครับก็คือมาปุ๊บเก็บได้เลย โอเคนะฮะอ่ะ กด N เลยนะครับ ปึ๊บนี่ ก็ทำการเก็บผักนะครับ จะเป็นผักสีแดงๆนี่นะฮะ ก็ ถ้าดีก็จะเป็นผักสีเขียวนะ <laughs> ผักสีเขียวทำได้หลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นการ โอเคแล้วก็ได้เฮ้ยมะเขือเทศเลยเฮ้ยเดี๋ยวได้มะเขือเทศมาแล้วผู้ชมเดี๋ยวดูนี้บ้างนะ ดูว่าได้อะไร มันเป็นผักสวนครัวนะครับอาจจะมีแบบพวกผักชี นะหัวหอม มีอะไรอีกอ่ะเฮ้ยได้คะน้าด้วยนะนี่ ผักนี่แบบ เขาเรียกว่ามีสัมมาคารวะนะครับแปลว่า อ่อนน้อมถ่อมตนอะ ผักคะน้านะ อะไรวะเนี่ยมุกอะไรกูเนี่ยโอเคเราได้ผักกาดขาวมาแล้วนะครับโอเคไปแอดมินเราต้องทำอะไรต่อเนี่ยเราได้พวกผักมาแล้วอ๋อคือมีสองอย่างสามารถไปขายได้แล้วก็ทำอาหารได้ใช่ไหม โอ้โหเป็นไงผมนี่แบบเก่งเกินอ่ะแบบเป็นการคาดการณ์ที่แบบนี่ขนาดไม่เคยเล่นนะเนี่ยไปแอดมินพาไปเลยครับ <laughs> จะเก็บโม้เกินไปละ โอเค ไปครับผม มันมี GPS ไหมอ่ะ <laughs> ถ้าไม่มีเดี๋ยวให้แอดมินพาไปก็ได้ โอเคแอดมินบอกว่าให้เราไปที่ตลาดกลางเลยนะครับ สถานที่ต่อไปนะครับตลาดกลางหรือว่าตลาดขายของใช่ไหม โอเคครับ ตลาดขายของของเซิร์ฟเวอร์นี้ก็จะอยู่ที่ตรงนี้นั่นเองนะครับอ่ะไปเดี๋ยวเราตัดคลิปไปตอนที่ถึงกันเลยแล้วกันโอเคครับผม เรามากันแล้วนะสำหรับตลาดกลางก็จะอยู่ด้านหน้านี้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่าเป็นยังไง ปึ๊บ โอเคดูนะตลาดกลางสวยมากท่านผู้ชม ตกแต่งแนวคริสต์มาสนะเทศกาลคริสต์มาส สวยงามนะครับตรงนี้คือ ยินดีต้อนรับตลาดกลางนะครับหรือว่าตลาดขายของเองแล้วก็มาถึงกันแล้วนะฮะนี่ เราเดินดูเลยครับนี่มีขายของทะเลขายหอยขายปลาขายหมูขายแมวนะ <laughs> ขายทุกอย่างนะครับเฮ้ยมีจุดคราฟของใช่ปะอันนี้หรือเปล่าลองดูนะครับ ปึ๊บ ใช่ปะอ๋อไม่ใช่เหรอเฮ้ยนี่มันมีคราฟแบบกาชาปองได้ด้วย เฮ้ยเอาเรื่องจัด เดี๋ยวเราต้องดูก่อนนะครับว่ามันขายผักหรือว่าคราฟผักที่ไหนนี่ไงขายผักนะครับ กด N นะครับนี่ สามารถขายได้นะครับแพงสุดก็เป็นผักกาดขาวนะซึ่งผมมีนะครับผม เราก็ขายไปเลยเอาที่แพงที่สุดแล้วกันนะปุ๊บนี่ได้แล้วนะผม35 บาทนะครับโอเคผมขายละแล้วก็เดี๋ยวลองไปทำเป็นอาหารให้ดู ทำยังไง อ๋อทำตรงนี้เหรอทำไมเมื่อกี้ไม่เห็นวะ อ๋ออันไหนอ่ะอ้าว ก็มันจะดึกหน่อยนะครับแอดมินก็เลยมึนนะ <laughs> นะอ๋อแอดมินบอกว่าผิดอันนะครับต้องมาตรงไหนโอเคครับผมก็คือเราก็ <laughs> มาหน้าตลาดนะครับผมเพราะว่ามันอยู่หน้าตลาดเนาะสำหรับการคราฟนะฮะ นี่มันจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับเห็นไหมครับนี่ หน้าตลาดนะแล้วเราก็กดปุ่ม N เลยนะครับแต่เราต้องมี VIP ก่อนนะครับเราต้องเป็น VIP ก่อนเนาะสามารถเติมได้ที่แอดมินเลยนะครับ กดปุ่ม N นะครับเห็นไหมครับ มันก็จะบอกว่า มีของต่างๆให้เราคราฟนะครับ อย่างเช่น เนี่ยครับ ผักกาดขาว2ชิ้นนะครับจะได้น้ำผักนะครับ นี่เห็นไหมมีคราฟอย่างอื่นด้วยนะครับมีสั้นคาตานะบุหรี่ไฟฟ้านะฮะ ก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็ไม่น่าจะ คราฟไปดูได้นะเพราะว่าผมก็มีของไม่ครบอะ <laughs> โอเคก็ให้ดูประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับใครอยากจะมาคราฟเนาะก็ สำหรับ VIP ก็เติมได้ที่แอดมินเลยนะครับช่องทางการติดต่อก็อยู่ใต้คลิปเลยนะครับสำหรับของต่างๆนะครับ โอเคก็คลิปนี้น่าจะมีแค่นี้นะครับผมแอดมินมีอะไรเสริมอีกไหม
สำหรับ PC นะครับก็ติดต่อได้ที่แอดมินเลยนะครับ IP เซิร์ฟนะ
ก็คือทางเพจใช่ไหมหรือว่าทางไหน
ทางดิสก็ได้ครับทางเพจก็ได้
อ๋อก็คือได้หมดเลยนะครับคือช่องทางการติดต่อคือติดต่อได้เลยนะครับก็คือทางดิสหรือว่าไม่ก็เป็นเพจนะครับทางเซิร์ฟชื่ออะไรนะ Magnum ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ใช่
โอเคนะครับก็สำหรับเซิร์ฟนี้ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับใครอยากเข้ามาเล่นระบบก็เยอะมากนะครับแล้วก็แอดมินก็ ดูแลทุกคนแน่นอนนะครับใครอยากจะเข้ามาก็เข้ามาได้เลยครับลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับใครอยากจะโหลดหรือว่าอะไรยังไงก็โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้แล้วกันนะครับผมก็ขอบคุณแอดมินมากนะครับที่มาช่วยทำคลิปนะครับโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับฝากเข้ามาเล่นเยอะๆนะครับผม